ในข้อ 6 ครับ กล่องทึบแสงใบหนึ่งงั้นเรามองไม่เห็นนะ เอาลูกปิงปองใส่ไว้นะครับ เป็นสีแดง5สีเขียว6สีน้ำเงิน8สีดำ6งั้น รวมเท่าไหร่แล้วเนี่ย รวมกี่ลูกลูก25 ลูก ตอบคุณนะครับ โอกาสหยิบได้สีเขียว ถ้าสุ่มหยิบแค่ลูกเดียวนะ โอกาสได้สีเขียวมีเท่าไหร่
6/6/25
6/25โอเค อ่ะ โอเคไปดูโจทย์ต่อ สุ่มหยิบหนึ่งลูกข้อใดเป็นจริง ข้อ 1ลูกปิงปองแต่ละสีมีโอกาสถูกหยิบได้เท่ากัน ไม่ อะไรทำให้ลูกตอบว่าไม่เท่ากัน
จำนวนของลูกปิงปอง
ใช่จำนวนลูกปิงปองนะครับ ถ้าโอกาสที่จะเท่ากันเนี่ย มีของสีเขียวกับสีดำใช่ไหมเพราะมันมีอย่างละ6ลูกเหมือนกัน โอเค ข้อ 2ครับ ลูกปิงปองสีแดงไม่มีโอกาสถูกหยิบ ผิด ก็มันมีลูกสีแดงอยู่ งั้นก็อาจจะไปโดนสีแดงก็ได้ หยิบได้สีแดง ย่อมจะเป็นไปได้นะครับข้อที่ 3ครับ ทุกครั้งที่หยิบจะได้สีน้ำเงินเสมอ
สี่
ผิด โอกาสหยิบได้สีเขียวเท่ากับโอกาสหยิบได้สีดำเพราะว่ามีอย่างละ6ลูกเท่ากัน โอเค อ่ะโยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง แล้วหาผลคูณของลูกเต๋า ลูกเต๋าปกติลูก มันก็มีแต้ม1ถึงแต้ม6เท่านั้นนะ ลูกเต๋าปกติไม่ใช่ลูกเต๋าทำมาพิเศษนะ งั้นลูกลองนึกดูนะครับ ผลคูณที่น้อยที่สุด ต้องเกิดจาก2ลูกออกอะไร ถ้าผลคูณน้อยสุด ผลคูณน้อยสุด ออก1กับออก1ใช่ป่ะ ผลคูณมากสุดเกิดจาก2ลูกออกอะไร6กับ6ออกมากสุดๆไปเลย ก็ได้3 6ใช่ไหมเอาละครับเขาถามว่าผลคูณในข้อใดเป็นไปไม่ได้ ข้อ4เพราะไอ้เจ้าเนี่ยมัน5คูณ7แต่มันไม่มีแต้ม7ไง ไม่มีแต้ม7